ตะกรุดสายเหนือ วัสดุที่ใช้มักเป็นทองแดงหรือเงินบางส่วน ม้วนอย่างประณีต พร้อมลงอักขระล้านนา ใส่วัตถุมงคลหรือผงศักดิ์สิทธิ์เพื่อเพิ่มพลัง บทสวดสั้นคือ อิติปิโส ภควานะโมพุทธายะ บทสวดนี้จะช่วยเสริมคงกระพันและเมตตามหานิยม ตะกรุดสายอีสาน เน้นคุ้มครองและเสริมพลังชีวิต วัสดุหลากหลาย เช่น ทองแดง ทองเหลือง ผสมผงวิเศษ ลงอักขระด้วยจิตแน่วแน่ บทสวดสั้นคือ นะมะพะทะ มหาโชคป้องภัย ใช้เพื่อคุ้มครองภัยและเสริมโชคลาภชีวิตประจำวัน ตะกรุดสายกลาง กรุงเทพ เน้นป้องกันภัยและเสริมอำนาจบารมี วัสดุที่ใช้มักเป็นเงิน ทองแดง และทองคำบางส่วน ลงอักขระแบบเข้าใจง่ายแต่ทรงพลัง บทสวดสั้นคือ อรหัง สัพพะเมตตามหานิยม ช่วยเสริมอำนาจบารมี และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและธุรกิจ ตะกรุดสายใต้ เน้นคงกระพันและป้องกันภัยทางทะเล วัสดุหลากหลาย ทั้งทองแดง เงิน และโลหะเฉพาะทาง การลงอักขระและบทสวดเฉพาะใต้ เพื่อป้องกันอันตราย บทสวดสั้นคือ นะโมตะโม ภควาป้องกันภัย เน้นป้องกันอันตรายและสิ่งลี้ลับทางทะเล